ดูหนังเรื่องนี้แล้วต้องยกย่องให้เธอผู้นี้เลยโคตร strong นะฮะจนลูกเกดเมทินีต้องร้องขอชีวิตครับกับหญิงสาวครับต้องไปเจอกับเรื่องราวสุดเลวร้ายถูกลักพาตัวตั้งแต่เด็กแถมแม่แกเดินตุยตั้งแต่ต้นเรื่องครับกับหนังเรื่องครับผม Furiosa Mad Max Saga ครับ
This is our destiny. You, me. Question is, do you have it in you to make it epic?
นี่มีโอกาสได้ดูระบบ IMAX ที่ไอคอนสยามด้วยแกคุ้มมากเลยนะ เสียงกระหึ่มมากๆแล้วกระถักแอคชั่นเนี่ยจะบอกว่าช่วงกลางเรื่องเป็น long take แบบยาวๆจุใจมากๆ สนุกมากนะฮะ ถ้าใครชอบพากย์ไทยเขาก็มีด้วยนะสำหรับระบบ IMAX นะครับ ใครชอบแบบไหนก็ไปสาขานั้นได้เลยเนาะ และก็นะครับจะบอกว่าตัวหนังเรื่องนี้ไม่ซับซ้อนเลยพูดถึงฟูริโอซ่าตั้งแต่เด็กที่ถูกลักพาตัวไปเลยครับผมว่าเธออยู่ในเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากแล้วเขามีการแย่งนะครับทรัพยากรทางธรรมชาติกันเนาะซึ่งนะครับตัวเรื่องไม่ได้นะฮะเกิดนะฮะก่อนนะครับเรื่องราวใน Mad Max หลักด้วยนะครับไม่งงแน่นอนนะครับผมซึ่งนะครับตัวฟูริโอซ่านะครับก็ถูกลักพาตัวไปตั้งแต่เด็กนะครับเพราะว่าไปเจอกับนะครับฝั่งศัตรูนะครับที่กำลังมาแย่งทรัพยากรนะครับผมเธอถูกลักพาตัวตั้งแต่เด็กเลยนะและก็หลังจากนั้นเธอเนี่ยไม่ยอมพูดกับใครเลยนะครับผมระหว่างนั้นคือก็ถูกแบบโยกตัวไปโยกตัวมานะครับระหว่างสองฝั่งเนาะถ้าเป็นฝั่งของเดเมทัสนะครับกับฝั่งของเอเมทอนโจนะซึ่งเป็นตัวหลักในหนังหลักเนาะซึ่งก็ทำให้เธอเนี่ยได้ทำการฝึกฝนฝีมือต่างๆเรื่อยๆนะครับจนนะฮะเธอได้ใช้ความสามารถนี้ไปทำลายคนที่คิดที่จะทำลายเธอในที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งนี่คือหนังสงครามแห่งการล้างแค้นที่สะใจที่สุดเลย เราเข้าใจเลยนะคือแบบเธอต้องแบบจากครอบครัวแถมต้องสูญเสียแม่ด้วยนะครับต้องนะคะต้องจากเมืองที่ไม่สามารถบอกใครได้ว่าเมืองนี้อยู่ที่ไหนด้วยเธอต้องแบบรับทุกอย่างนะครับจนถึงขีดสุดขอแนะนำเลยฮะว่าเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนดูง่ายจริงๆครับแถมมันสะใจมากหุยสนุกนะฮะแนะนำเลยนะครับระบบ IMAX จริงๆฮะรีบไปหาดูกันซะนะคุ้มแน่นอนครับ